เจ็ดแปดเก้า เป็นศาสตร์ตัวเลขของความเชื่อของคนในปัจจุบันนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ทำผืนผ้ายันต์เป็นการพิมพ์ภาพ อักขระเลขยันต์มหายันรวยสิบทิศของอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะครับ ได้เอาขนาดไซส์ เมตรคูณเมตรนะฮะมาย่อลงเหลือ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เซนนะฮะเพื่อให้เป็น ตัวเลขที่ อยู่ในตำนานความเชื่อว่าเชื่อกันว่าเป็นเลขมังกรนะฮะแล้วก็ เชื่อกันว่ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค้าขายดีการเงินดีนะฮะเป็นภาพพิมพ์เหมือนกับผ้ายันสมัยโบราณนะฮะซึ่งมหายันรวยสิบทิศ ที่อยู่ในผืนผ้ายันขนาดไซส์ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ที่มีอยู่ห้าแบบในตอนนี้นะฮะก็เลือกกันตามดวงชะตาของแต่ละบุคคลเหมาะสำหรับทุกคนซึ่งได้ลงอักขระเลขยันต์ต่างๆไว้ครบครันเลยทีเดียวเหมาะกับทุกดวงชะตา แล้วก็ในราคาที่ ไม่แพงนะฮะ ในยุคเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนที่ได้เช่าบูชา ผืนผ้ายันต์แบบภาพพิมพ์นี้ไปนะฮะก็ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้รวยๆเฮงๆสมความปรารถนา ตลอดไป ตอนนี้อาจารย์ก็ได้หยุด การจับจอง การเขียนมหายันไปแล้วนะฮะก็แล้วก็ยังมีพี่น้อง แฟนมหายันรวยของอาจารย์จำนวนมากนะฮะทั้ง ในไทยแล้วก็ในต่างประเทศ เรียกร้องมาว่าอยากได้ผืนผ้ายันต์แต่อาจารย์ได้ประกาศการ เลิกเขียนไปแล้วนะฮะก็หยุดแต่ตอนนี้ก็เลยทำเป็นแบบ ภาพพิมพ์นะฮะเหมือนกับยันโบราณ สำหรับคนที่มีงบน้อยแล้วก็อยากได้แผ่นขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะก็ได้สมดังใจทุกคนนะครับแล้วก็มีแบบสวยๆทั้งนั้นนะฮะใครสนใจก็เลือกดูแผ่นที่ ถูกใจนะฮะเอาไปติดไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นตำนานความเชื่อของคนไทยมาหลายร้อยปีแล้วนะครับทุกผืนนะขนาดไซส์ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า อาจารย์ก็ยังได้จารคำว่ารวยฮะเงินถุงเงินถังนะรวยเกี่ยวเงินเกี่ยวทองให้กับทุกผืนนะแล้วก็มีการ เซ็นลายเซ็นของอาจารย์ลงไปด้วยเพื่อการันตีว่าเป็นผืนผ้ายันที่ ออกไปจากสำนักมหายันรวยทุกผืนครับครับสุดท้ายนี้ใครได้เช่าบูชาผืน ผ้ายันแบบพิมพ์นะฮะขนาดไซส์ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ไปนะฮะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้กับทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมา ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกท่านนะครับสวัสดีครับ